อยากมี Passive Income แล้วต้องทำยังไงคะ เพื่อนๆหน้าเพจถามกันมาอีกแล้วค่ะว่า ได้ยินคุณกันพูดเรื่อง Passive Income วันนี้อยากจะมี Passive Income กับเขาบ้างต้องเริ่มต้นยังไง การแนะนำง่ายๆอย่างนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มีหลายแบบนะคะ บางโครงการบ้านจัดสรรนะคะ Developer ดังๆ ก็ลงทุนหุ้นกู้ค่ะ สามารถที่จะได้ดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนแล้วก็อยากที่จะซื้อทรัพย์นะคะ เพื่อมาปล่อยเช่าก็เป็น Passive Income อีกแบบหนึ่งค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะคำนวณได้ง่ายๆนะคะ ว่าเพื่อนๆซื้อทรัพย์นั้นๆเนี่ยแล้วได้ค่าเช่าอัตราเนี่ยต่อปีเท่าไหร่ เราเรียกว่า อาร์ โอ ไอ นะคะ Return of Investment ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่ใช้เงินสดในการซื้อนะคะ เรากู้ซื้อเนี่ยเราก็สามารถที่จะคำนวณจากอัตราดอกเบี้ยได้ว่า ถ้าเราผ่อนธนาคารแล้วเรายังมีเงินเหลือไหม ถ้าเกิดเงินเหลือส่วนต่างอันนั้นเราก็เรียกว่า Passive Income ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีที่ปรึกษาเรื่องการลงทุนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ทีมงาน Luxury Property by MissKann ยินดีให้คำตอบค่ะ